สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันกับอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับรู้จักตนเองของชาว INFJ น่าสนใจยังไงเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับชาว INFJ นะคะจะพบเพียง 1% ของประชากรทั้งหมด ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากนะคะเมื่อเทียบกับ ชาว 16 personality อื่นๆ ต่อมาเรามาดูความหมายของแต่ละคำที่ซ่อนอยู่ในตัวอักษร INFJ กันเลยค่ะ สำหรับ I ตัวแรกนะคะย่อมาจากคำว่า introversion หรือ introvert แปลว่าคนที่ชอบอยู่กับตัวเองหรือใช้พลังงานส่วนใหญ่โฟกัสอยู่กับตัวเองนะคะ ค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะก็คือ N N นะคะย่อมาจากคำว่า intuition ซึ่งแปลว่าการใช้สัญชาตญาณในการรับรู้ข้อมูลต่างๆค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะก็คือ F F นะคะมาจากคำว่า feeling ซึ่งก็แปลว่าคนที่มักจะใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับตัวอักษรตัวสุดท้ายนะคะก็คือ J J นะคะจะย่อมาจากคำว่า judging ซึ่งก็หมายถึงคนที่มีแนวโน้มใช้ชีวิตตามกฎระเบียบและแบบแผนค่ะ ชาว INFJ นะคะชื่อภาษาไทยของเขาก็คือผู้แนะนำหรือภาษาอังกฤษนะคะก็คือคำว่า advocate ชาว INFJ นั้นนะคะเป็นคนที่อ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยและมีความซับซ้อนเขานะคะเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณหรือลางสังหรณ์เข้าช่วยบ่อยมาก ทั้งนี้นะคะชาว INFJ ก็ยังเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินและมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ทั้งนี้นะคะชาว INFJ ยังเป็นคนที่สามารถเข้าใจอะไรได้อย่างลึกซึ้งและมีความฉลาดหลักแหลมพวกเขาสามารถเข้าใจในความซับซ้อนของความสัมพันธ์และสิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึก ด้วยเหตุนี้ทำให้ชาว INFJ จะแสดงออกถึงความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ด้วยการเป็นคนที่ช่างดูแลเอาใจใส่ มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และชอบให้กำลังใจกับผู้คนที่อยู่รอบตัวของเขาค่ะ ต่อมานะคะเรามาทำความรู้จักกับจุดแข็งของเขากันเลยค่ะข้อแรกนะคะเขาเป็นผู้ฟังที่ดี ข้อ 2 ถึงแม้จะเป็นคนประเภทเก็บตัวแต่ก็มีทักษะในการพูดและการเขียนที่ดี ข้อ 3 เป็นคนอบอุ่นดูแลห่วงใยและสนับสนุนผู้อื่น ข้อ 5 เป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อสิ่งต่างๆ และเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ข้อ 6 เป็นคนที่ชอบค้นหาความหมายของชีวิต และสามารถวางแผนสิ่งต่างๆล่วงหน้าได้อย่างดี และข้อสุดท้ายนะคะ เขานะคะสามารถรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นเก่ง ให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อื่นค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดอ่อนของเขากันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ อาจจะปกปิดสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองไว้คนเดียว ข้อ 2 ไม่เก่งในการจัดการกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ได้รับ ข้อ 3 ไม่ชอบการเผชิญหน้าและสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง ข้อ 4 อาจจะเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงเกินไป มีความเป็นคนที่นิยมในความสมบูรณ์แบบ และข้อสุดท้ายนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ยากที่จะทำความรู้จักค่ะ ต่อมาเรามาดูชาว INFJ ในที่ทำงานกันเลยค่ะ สำหรับชาว INFJ นะคะ ชอบที่ทำงานที่เงียบๆ ทำให้เขาสามารถมีสมาธิเพื่อจะทำงานให้ได้อย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพ โดยที่เขามักจะใช้เวลาทั้งวันไปกับการจินตนาการในสิ่งที่เป็นอุดมคติ เขาทำในสิ่งต่างๆอย่างเป็นระบบ และมักจะชอบทำงานที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรืองานที่ได้ส่งผลต่อคนหมู่มากไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ โดยตัวอย่างงานที่เหมาะสมกับเขานะคะก็คือ นักแสดง นักดนตรี นักสังคมสงเคราะห์ พยาบาล เป็นต้นค่ะ สำหรับตัวอย่างงานที่อาจจะไม่เหมาะกับเขาเท่าไหร่นะคะ ก็คือ ผู้รับเหมาก่อสร้าง ช่างไฟฟ้า ช่างกล ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ ตำรวจ ทหาร เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้ทุกอาชีพสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายามค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคณะและสาขาที่น่าสนใจสำหรับชาว INFJ กันเลยค่ะ สำหรับหมวดหมู่แรกนะคะ ก็จะเกี่ยวกับจิตวิทยา อักษรศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ครุศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ และประวัติศาสตร์ เป็นต้นค่ะ หมวดหมู่ต่อมานะคะ ก็จะเป็นทางด้านสังคมศาสตร์ รัฐศาสตร์ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ เกี่ยวกับการออกแบบภายในนะคะ รวมไปถึงการออกแบบแฟชั่น เทคนิคการแพทย์ อาหาร และโภชนาการ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูความรักของชาว INFJ กันเลยค่ะ ชาว INFJ นะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นมิตร และช่างสนับสนุนประคับประคองผู้อื่น ในขณะเดียวกันนะคะ พวกเขาก็ยังเป็นคนที่อาจจะเข้าถึงได้ยาก และเป็นคนที่มีความซับซ้อน INFJ มักจะมองหาความสัมพันธ์ที่เข้มข้นมีความหมาย พวกเขาอาจจะมีแนวโน้มเป็นคนที่อยู่ในลัทธิความสมบูรณ์แบบ และมักเฝ้ามองหาแต่ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดค่ะ ชาว INFJ นะคะจะมองหาความสัมพันธ์แบบผูกมัดกันในระยะยาว และพร้อมที่จะอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างลงในความสัมพันธ์นั้นหากได้พบคนที่ใช่นะคะ ต่อมาเรามาดูชาว INFJ ในฐานะแฟนกันเลยค่ะ ถ้าได้ตกลงปรงใจกับใครแล้ว ชาว INFJ ก็จะพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในความฝัน แรงบันดาลใจหรือเป้าหมายของคนรัก เขานะคะต้องการความสนิทใกล้ชิด และความผูกพันทางด้านอารมณ์จากคนรักเป็นอย่างมาก พวกเขาจะมีความสุขตลอดเวลาที่ได้รู้ว่าตัวเองได้แชร์ความคิดและความรู้สึกที่อยู่ในส่วนลึกของตัวเองให้คนรักฟัง ชาว INFJ นะคะเป็นคนที่ต้องการพูดคุยสื่อสารกับคนรัก การได้แชร์ความรู้สึกนึกคิดหรือประสบการณ์ต่างๆทำให้เขารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจได้ค่ะสำหรับ Natural Partner ของชาว INFJ นะคะก็คือชาว ENFP และชาว ENTP ค่ะ ต่อมาเรามาดูชาว INFJ ในฐานะเพื่อนกันค่ะ ชาว INFJ นะคะจะให้ความสัมพันธ์กับมิตรภาพและความเป็นเพื่อน เขานะคะเป็นคนที่ถูกเพื่อนๆมองว่าเป็นคนที่อบอุ่น เป็นมิตร และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ อีกทั้งยังชอบมีมุมมองต่างๆที่น่าสนใจ นอกจากนี้ INFJ ยังอาจจะเป็นที่ชื่นชอบในหมู่เพื่อน เพราะเขานะคะเป็นคนที่สามารถให้แรงบันดาลใจ และแรงกระตุ้นให้กับเพื่อนๆของเขาได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่าง INFJ ที่มีชื่อเสียงกันเลยค่ะ คนแรกนะคะก็คือมาริเอ คอนโด คนต่อมานะคะก็คือ Lady Gaga คนที่3นะคะก็คือนิโคล คิดแมน และคนสุดท้ายนะคะก็คือมาร์ติน ลูเทอร์ คิงค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ